สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้เราอยู่เกม Black Desert Online กันนะคะ โดยที่วันนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 นะ โดยที่วันนี้มีเพียงแค่ 2 กิจกรรมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้หรือยังไงก็มาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงเนาะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ โอกาสทองในการเสริมประสิทธิภาพ กิจกรรมที่ 2 ค่ะ ทอยลูกเต๋ากัน โอเคถ้างั้นไปดูรายละเอียดกิจกรรมแรกกันดีกว่าไปเลยฟิว กิจกรรมโอกาสทองในการเสริมประสิทธิภาพนะคะ กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมถึง 22 กรกฎาคม 2563 นะคะ โดยที่กิจกรรมนี้เขาเพิ่มอัตราการ drop item นะคะ เพิ่มอัตราการ drop หินดำกับ อัตราการ drop ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม ก็คือพวกหินดำหินจีต่างๆเนาะ ถ้าเราไปล่า monster เราก็จะมีโอกาสได้เพิ่มเยอะขึ้น 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บรวบรวมเนี่ยจะมีโอกาสได้รับไอหินสีเยอะขึ้นนะคะ ซึ่ง เขาก็คงอยากจะแบบ ในเมื่อมีกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ season เยอะแล้วก็เอากิจกรรมเซิร์ฟธรรมดาด้วยนะคะ บอกว่ากิจกรรมดังกล่าวมีผลทุกเซิร์ฟเวอร์นะคะ รวมเซิร์ฟเวอร์โอเปียราชาแล้วก็ season ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือกิจกรรม drop หินนั่นเองอ่ะต่อไปกิจกรรมทอยลูกเต๋าไปดูกันดีกว่าค่ะ กิจกรรมทอยลูกเต๋ากัน กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการให้เราได้ทอยนะคะทอยลูกเต๋าเพิ่มขึ้นนะคะ ปกติเราทอยได้แค่3ครั้งใช่ไหมคะตอนนี้เขาก็เพิ่มเป็น5ครั้งด้วยกันนะคะ กิจกรรมนี้หมดวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 นะ โดยที่ก็จะมีเขาเรียกว่าของรางวัลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ก็จะมีแบบกล่องชาคาทูต่อสู้ กล่องกาชาคาทูชีวิตอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ของก็จะดีขึ้นนิดนึง แล้วก็ reset ตอนตี 5ของทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราผ่านไป1รอบนะคะ จะได้รับสะเก็ดความทรงจำ1อันนะคะ เข้ากล่องของขวัญผู้นำโดยอัตโนมัติ แล้วก็สามารถทอยได้วันละ5ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ cooldown 30 นาทีหรือ1ชั่วโมงนี่แหละ ซึ่ง ยังไงก็อย่าพลาดนะคะ อย่าลืมมาทอยลูกเต๋ากันนะคะ โอเค ที่หมดแล้วนะ โอเคค่ะ นี่ไงสรุปทอยลูกเต๋านะคะ รอบหนึ่งเสร็จแล้วจะ cooldown 30 นาที ก็คือทอยเสร็จ1รอบรออีก30 นาทีก็มาทอยนะคะ โอเค หมดแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้มันก็น้อยๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้กิจกรรมมีแค่2อย่างเท่านั้นนะคะ คลิปก็เลยจะสั้นๆหน่อยนะ แต่ว่าเผื่อใครยังเป็นแบบไม่รู้เรื่องหรืออะไรก็มาดูคลิปแม่บ้านนี่แหละนะคะ โอเค ยังไงอย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปร้านค้า Pearl ประจำวันนี้จะมาตอนบ่ายโมงตรงนะคะ เผื่อใครไม่รู้ก็คลิป กิจกรรมเนี่ยจะมาประมาณ 10 โมงไม่เกิน 11 โมงนะคะ ถ้าวันนั้นแม่บ้านไม่ติดอะไร ส่วนคลิปนะคะเพอจะมาตอนบ่ายโมงตรงของทุกวัน ถ้าแม่บ้านไม่ติดอะไรอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ทุกครั้งที่เขาปิดเซิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้เด้อโอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย